สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกจักคลิปพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ นะครับ โอ้ย แจ่วพี่น้องเอ้ย นะครับ แจ่วใส่หอมแดงพร้อมนะครับ ส้มบักม่วงพี่น้อง บักม่วงน้อยบ้านเฮา หรือว่าบักม่วงเบา นะครับ เอาน้ำมาแช่ล้างพร้อมนะครับ โอ้ย คืออยากกินส้มพี่น้องมื้อนี้ บักม่วงน้อยบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง กินส้มบักม่วงนำกันครับ บักม่วงน้อย บักม่วงเบานี่ล่ะเนี่ย เนี่ย มะม่วงเบาหรือว่ามะม่วงเล็ก เดี๋ยวผ่าแช่น้ำมันจะเข้ากันพี่น้อง เพื่อสิเอายางมันออกนะครับ เราต้องผ่าแช่น้ำเอายางมันออกนะครับพี่น้อง โอ้ย พู้นน่ะ หน่วยงามๆ พี่น้องครับนี่ พอดีพอดีกินนะครับพี่น้อง ส่ำนี่นะครับ บักม่วงน้อยหรือว่าบักม่วงเบานะครับ เราต้องแช่น้ำให้ยางมันออกก่อนพี่น้องครับ เบื้องต้นนะครับ โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินบักม่วงนำกันครับ โอ้ย ลืมเอาเขียงมาห้อย นี่ เนี่ย ผ่าเคิ่งนี่พอดีเลยครับพี่น้อง มะม่วงเบา หรือบักม่วงยัดโบกบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะครับ บักม่วงเบา บักม่วงยัดโบกครับ ก้อยแจ่วใส่อันหอมแดง ปลาแดกตอนนะครับพี่น้อง โอ้ยครับ ปลาแดกปลาซิวน้อย ปลาแดกปลาอีเดือดนะครับ โอ้ย นี่ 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 ต้องล้างน้ำแช่น้ำครับ หน่วยพอดี กำลังพอดีกินพี่น้องครับ นี่บักม่วง มะม่วงเบา โอ้ย ส้มแข้วแล้วเด้พี่น้อง บาดนี้เบิ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาจวดนำกันพี่น้องเฮานะครับ บักม่วงน้อยหรือว่าบักม่วงกะล่อน บักม่วงยัดโบกนี่ละนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ มา โอ้ พ่อเด็กน้อยมาหลายแต่บาดนี่ มาแต่ไสเนาะ เสียงแซวๆ เลยเด็กน้อยบาดนี่ <laughs> ลูกดาน ลูกดาน นี่ครับพี่น้อง มายุบ มายุบนำกันครับ ปลาแดกตอน หอมแดง นี่ครับ คำใหญ่ๆ โตๆ เลย อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง คันมีผักกะแยงแห้งมากินกับไหมครับ ครับ เด็กน้อยมาเล่นอยู่เฮือนข่อย เสียงแซวๆ เลย นี่ครับ ล้างน้ำแช่น้ำออกนะครับ ยางมัน ต้วยบาดนี้ ปลาแดกตอนนำ นี่ปลาแดกตอนพี่น้องกันเป็นตอนเลยนี่ ปลาแดกตอนครับ เป็นปลาอีเดือด ปลาอีเดือดเป็นตอนเลยพี่น้องครับ นี่ นี่ นี่เป็นตอนเลยครับ โอ้ย แมงวันก็ดี มันบ่คักขนาดครับ อันปลาแดกนี่แมงวันนี่ ใส่หอมแดงนำพี่น้อง นี่ครับ คิดอยาก พอดีอยู่บ้านมีบักม่วงน้อยพอดีครับ มันยังน้อยอยู่ ส้มบ่ทันแห้ง แต่ว่าก็ส้มอยู่พี่น้อง เรื่องส้มบ่ต้องห่วงครับ โอ้ ว่ามันส้มบ่คัก ส้มอยู่ตัวนี้ นี่ครับ ผ่าเป็นงิ้มเป็นงิ้มแนวเลยพี่น้อง ปลาแดกเขาก็ใส่เป็นตอนเลยนี่ ปลาแดกตอน หอมแดง พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำตาลจักหน่อยครับพี่น้อง เฮ็ดแจ่วนะครับ เฮ็ดให้มันขุ่นๆ จังซี่พี่น้องครับนี่ อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง คอยพาไปนำ กินไปพร้อม มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินส้มบักม่วงนำจารย์หลอยพี่น้อง มื้ออื่นสิได้เดินทาง มื้ออื่นสิได้ไปสำนักงานหนึ่งรุ่งทิวานะครับ เพิ่นไลฟ์สด EP ที่ 6 จารย์หลอยสิได้ไปพุ้นล่ะครับพี่น้อง หนองบัวลำภูพุ้นล่ะ ศรีบุญเรือง แต่ว่าสิไปแวะเล่นนำทีมงานทางขอนแก่นอยู่ แล้วก็สิแวะเล่นนำเพชรลำเพลินนะครับ แวะไปเล่นนำผู้ใหญ่บ้านกับพี่พรนะครับ ไปหาแรงใจเพิ่น เพิ่นสิอันเปิดวงบ่ครับ วันที่ 27 นี่นะครับ สิแวะไปเล่นนำเพิ่นอยู่พี่น้องนะครับ จะได้ก็ฝากกำลังแรงใจให้จารย์หลอยเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 21 นะครับ หนึ่งรุ่งทิวานะครับ ไลฟ์สด EP ที่ 6 ของเพิ่นนะครับ แม่ลำเภาจารย์ต่ายถ่าแล้วอยู่พุ้นนะครับ ถ่าจารย์หลอยไปหาแล้ว คือสิม่วนกุบทีบเพิ่นว่านะ แต่ว่าตอนนี้กินส้มบักม่วงก่อนพี่น้อง เรื่องอื่นจั่งว่ากัน กินส้มบักม่วงก่อน คักหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องแฟนคลับ FC เฮาก็อย่าลืมติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปอยู่ไสก็ฮักแพงกันคือเก่านะพี่น้องนะครับ กงกรรมกงเกวียน วงล้อของศิลปินหมอลำนะครับ ไปอยู่ไสก็ฮักแพงกันคือเก่านะพี่น้องนะครับ บ่ได้เลือกที่รักมักที่ชังนะครับ พี่น้อง ไปสู่ชีวิตนะครับ หาเงินหาคำคือกันเบิดสู่คนนะครับ พี่น้อง นั่นคือสายงานหมอลำนะครับ ผู้เพิ่นได้อยู่หม่องดีเพิ่นก็ดี ผู้ใดอันบ่ได้อยู่หม่องดีก็ไปหาเลาะ จนกว่าสิได้ดีพุ้นล่ะพี่น้อง นี่คือสายหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณแฟนคลับ FC พี่น้อง เอา อ้ำ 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 แมงวัน ปลาแดกเป็นตอน สั่งแต่แมงวันนี่ละ เตรียมของว่างั้นนะครับ เตรียมของ เตรียมลัง เตรียมเสื้อผ้าใส่รถ ก็เลยคืออยากกินส้ม ก็เลยไปได้บักม่วงน้อยมานะครับ มา เอามาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งกันนะ ต่างบอกข่าวพี่น้องนำสิเดินทางมื้ออื่นนะครับ เพราะว่ามื้องานเพิ่นมื้อฮื้อนะครับ จันเราสิเดินทางแต่มื้ออื่นพุ้นล่ะนะครับ ต่างไปหาเลาะเล่นนำพุ้นนำ ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งพร้อมเนาะนะครับ เดี๋ยวสิไลฟ์สดนำทางอยู่ดอก ยามออกเดินทางแล้วนะครับ มื้ออื่น จักสิจักโมงล่ะพี่น้อง นอนตื่นพุ้นล่ะนะครับ จั่งว่ากัน คักหลายพี่น้องเอ้ย บักม่วง น้ำลายแตกนำ อื้อหือ เขาเจ้าเอิ้นว่า เพิ่มวิตามินซีให้ร่างกาย ยังเป็นพวงเลยพี่น้อง นะครับ เหลือเป็นพวงเลย มะม่วงเบานะครับ จ้ำแจ่วสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอาแล้ว เริ่มออกฮ้อนท้องแล้วพี่น้องบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแฟนคลับ FC อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย เมืองนอกเมืองนาครับนี่ คิดฮอดบ้าน ได้กินบักม่วงน้อยจังซี่นะครับพี่น้อง อื้อหือ ปลาแดกตอนกับสุดคู่ ได้บักม่วงมาอีกหน่วยหนึ่ง ลองผ่ามาก่อน <laughs> แก้แสบท้องอันนี้ <coughs> โอ้ บักม่วงแดงจึ่งครึ่งดีขนาดพี่น้องเอ้ย มะโม มะโม อันนี้ไว้แก้แสบท้อง กินจักคำก่อนพี่น้อง กำลังแซ่บนะครับ บักม่วงน้อย หากินยากเลยพี่น้องเอ้ย แนวจั่งซี้นะครับ บ้านเฮานี่คือว่าประมาณว่า ปีละเทื่อครับพี่น้อง บักม่วงแนวนี่มันสิมีปีละเทื่อนะครับ บักม่วงยัดโบกบ้านเฮานี่แหละนะครับ หรือบักม่วง เขาเจ้าเอิ้นบักม่วงเบาเนาะ นี่พอแล้วปลาแดกตอนตัวนี้นะครับพี่น้อง ใส่ละหอมแดงข่อย มีปลาแดกตอน มีหอมแดง ของคู่กัน นี่นะครับ เอาคำโตๆเลยพี่น้อง กินปลาแดกเป็นตอนเด้อ สุดยอดเด้อ คัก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  ยังหลายอยู่พี่น้อง บักม่วง สมอยาก สมอยากอีหลี เนี่ย ผ่าเป็นเนื้อ เป็นหน่วยหนึ่ง ผ่าออกสองเฟียงเลย หอมแดงและปลาแดกตอน ม้วนเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ยนี่ มื้ออื่นขับรถเดินทางสิบ่เจ็บท้องนำทางติพี่น้อง เดินทางมื้ออื่นสิบ่เจ็บท้องนำทางติเลย แก้แสบท้องก่อนพี่น้อง บักโม่สุก บักโม่เขาเจ้าปลูกเอง เขาเจ้ามาต้อน เอาบักโม่มาฝากหน่วยหนึ่งนะครับ ก็เลยเอาไว้กินแก้แสบท้องซะดอก บักโม่ปลูกเองมันก็เปลือกสิหนาแน่พี่น้อง บ่คือบักโม่ที่เขาเจ้าเฮ็ดอยู่นำสวนแบบสวนใหญ่ๆนั่น อันนี้บักโม่ปลูกนำไฮ่นำนาเฮานะครับนี่ บักโม่บ้านๆ โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด ครับ บักม่วง ยัง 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 แสบท้องแล้วพี่น้อง แสบท้องแล้ว สมอยากอีหลีอยู่ครับ บักม่วงนี่ ปลาแดกต้อน สุดยอดเลย มาพี่น้องมา ผู้ใดอยากซิมนำมาเด้อครับเด้อ แสบท้องอีหลีแล้วล่ะบัดนี้ ยังหลายเติบ พอ มื้ออื่นออกเดินทางก็สิสวยเติบแล้วพี่น้องนะ เดี๋ยวจะได้ทักทายหากันเด้อพี่น้องเด้อ แฟนคลับ FC เก่าใหม่ แฟนคลับ FC แต่กี้แต่ก่อนนะครับ อย่าถิ่มอย่าป๋ากันพี่น้องนะครับ ถึงสิไปอยู่ไสก็ฮักแพงกันคือเก่านะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็อยู่บ้านนี่ล่ะ พอดีหัวหน้าหนึ่งลุงที่ว่าเพิ่นว่าอยากให้ไปซอยไปเล่นนำไปรับเชิญนะครับ ก็เลยว่าสิไปพุ้นล่ะมื้ออื่นนะครับ แต่ว่ามื้องานวันที่ 21 งานนี่เป็นมื้อฮือนะครับ จ่าหลอยก็สิแวะไปเล่นนำผู้ใหญ่บ้านมานพ พรอภิรดีนะครับ พี่พรอภิรดีก็เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเปิดวงวันที่ 27 นะครับ ก็เลยว่าสิแวะไปหาเพิ่นนำ แล้วก็สิไปแวะหาทีมงานทางขอนแก่นพร้อมนะครับ เอ้า แล้วจะได้จังว่ากันพี่น้องครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ใผจะกินบักม่วงทักมาเด้อพี่น้องเด้อ บักม่วงน้อย แจ่วปลาแดกต้อนสุดยอดนะครับ จวดอย่างเดียวเฮาพี่น้องเอ๋ย